วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และได้รับการยกย่องจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ให้เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่บังเกิดเหตุการณ์สำคัญ 3 เหตุการณ์ด้วยกันคือ ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของพระพุทธโคดม โดยทั้ง 3 เหตุการณ์ได้เกิดณวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วิสาขบูชาย่อมาจาก วิสาขปุรณมีบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัด Phichit ทุกท่าน ร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ระหว่างวันที่ 10-16 พฤษภาคม 2565 ตั้งจิตน้อมใจเป็นกุศล ลดละเลิกอบายมุขเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสร้างส่งต่อความดี เข้าวัดทำบุญ ตักบาตรเวียนเทียน โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือปฏิบัติธรรมในรูปธรรมะออนไลน์ ฟังพระธรรมเทศนา ถ่ายทอดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ในแอปพลิเคชันวันวิสาขบูชาของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม อยู่บ้านสร้างบุญ อยู่บ้านก็เวียนเทียนได้ปลอดภัยห่างไกลโควิด
วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญยิ่ง ที่ชาวพุทธทั่วโลกจะมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีทำบุญใหญ่ หรือจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศล ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ในประเทศไทย เมื่อวันวิสาขบูชามาถึง พุทธศาสนิกชนชาวไทย นิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดวันก็จะมีการบำเพ็ญกุศลความดีอื่นๆ อาทิ ตั้งใจรักษาศีล 5 ศีล 8 งดเว้นการทำบาปทั้งปวง ทำบุญถวายสังฆทาน ให้อิสระทาน หรือการปล่อยนกปล่อยปลา ฟังพระธรรมเทศนา รวมถึงเดินทางไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในช่วงค่ำ จังหวัด Phichit โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด Phichit ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมงาน สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 10-16 พฤษภาคม 2565 ณ วัดและพุทธศาสนสถานใกล้บ้าน พร้อมทั้งร่วมประดับธงธรรมจักร บริเวณรอบชุมชน สถานศึกษา สถานที่ราชการ เอกชน ตามความเหมาะสม โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
0 18-19 หรือสามารถเข้าร่วมกิจกรรม วันวิสาขบูชา โดยสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม เรียนรู้ความสำคัญของวันวิสาขบูชา และร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตามแนววิถีใหม่ New Normal ในรูปแบบธรรมะออนไลน์ ฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียนผ่านสื่อออนไลน์แอปพลิเคชัน วันวิสาขบูชา ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้แก่ ฟังคติธรรม ข้อคิด หลักธรรมคำสอนจากพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง ท่องดินแดนพุทธภูมิ ชมสังเวชนียสถานที่เกี่ยวข้อง กับวันวิสาขบูชา ร่วมเขียนปณิธานความดี จากการนำหลักธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ ถวายเป็นพุทธบูชา และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป